เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนายชลธานีเชื้อน้อย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปาง เขตสามพรรคก้าวไกล อำเภอเมือง อำเภอแม่เมาะ อำเภอแม่ทะ ขอแสดงข้อคิดเห็นต่อท่านประธานสภาผ่านไปยังผู้ชี้แจง กสทช ในประเด็นการกระจายโครงข่ายสัญญาณ ขอสไลด์ด้วยครับ เนื่องด้วยภารกิจขององค์กรคือการกำกับดูแลการประกอบกิจการโทรคมนาคม ในข้อที่สี่ การจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐาน โดยทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม Universal Service Obligation ปัจจุบันประชาชนมีการใช้เทคโนโลยีสื่อสารในประจำวัน เพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติ เพราะฉะนั้นนี่คือบทบาทสำคัญของ กสทช.การจัดให้มีสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่และบริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในพื้นที่ชายขอบ โซน C พลัส และโซน C โดยมี สี่ กลยุทธ์ก็คือ หนึ่ง เพื่อยกระดับการให้บริการด้านการแพทย์และสาธารณสุขของประเทศ สอง เพื่อผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสในสังคม สาม เพื่อผลประโยชน์สาธารณะ สี่ เพื่อความมั่นคง พื้นที่ชายขอบมีโซน C plus สามพันเก้าร้อยยี่สิบ หมู่บ้าน และโซนห่างไกลโซน C หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า หมู่บ้าน แสดงถึงความสำคัญมีความจำเป็นที่ต้องได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ หากพิจารณาจากบริบทของพื้นที่ที่ห่างไกล การขยายด้านโทรคมนาคมนั้นอาจไม่มีแรงจูงใจที่ให้ผู้สนใจเข้าไปลงทุน เพราะฉะนั้นเมื่อลงทุนแล้วอาจมีผลตอบแทนที่ต่ำ บทบาทการดำเนินการจึงเป็นของกสทช.ที่สามารถใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในการจัดให้มีโทรคมนาคมอย่างทั่วถึง เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสะดวกต่อการเข้าถึงบริการ สไลด์ต่อไปครับ นี่คือภาพรวมของประเทศเรานะครับ ท่านจะเห็นช่องโหว่นะครับ ที่ไม่มีสีม่วง นั่นคือการกระจายโครงข่ายที่ไม่ทั่วถึง สไลด์ต่อไปครับ นี่คือภาพรวมของจังหวัดลำปางนะครับ แล้วเราก็จะโฟกัสที่สไลด์ต่อไปครับ ต้องยอมรับนะครับว่าที่ผ่านมาท่านทำได้น่าพอใจนะครับ แต่เหตุใดในพื้นที่จังหวัดลำปาง โดยเฉพาะอำเภอแม่เมาะ ซึ่งเป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศถึงยังไม่ครอบคลุม ทั้งที่ควรจะเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์หลักด้วยซ้ำไปนะครับ หน่วยงานควรปรับหลักเกณฑ์ในการกำหนดพื้นที่ยุทธศาสตร์ ขอให้ทางกสทช.พิจารณาทบทวนนโยบายนอกจากตัวชุมชนเองนะครับ เส้นทางระหว่างชุมชนก็ขอให้ครอบคลุมด้วยครับ สไลด์ต่อไปครับ จากภาพนะครับแสดงพื้นที่ตามถนนทางหลวงชนบทลำปางหมายเลข สามศูนย์หนึ่งสาม ในตำบลจางเหนืออำเภอแม่เมาะ ซึ่งจัดอยู่ในโซน C plus ซึ่งผมเคยไปลงพื้นที่ครับ แต่ไม่แน่ใจเส้นทางเพราะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ จึงจอดรถเพื่อบดรถถาม แต่ประชาชนนะครับไม่สามารถหยุดจอดได้เพื่อให้สอบถามนะครับ เมื่อไปถึงหมู่บ้านจึงได้รับรู้ความจริงว่าที่ว่าไม่จอดระหว่างทางเนี่ยครับ เพราะเคยเกิดกรณีนะครับ การปล้นชิงทรัพย์ ชิงรถและลักพาตัวนะครับ ระหว่างเส้นทางสัญจรและระหว่างเดินทางไม่มีสัญญาณ จึงไม่สามารถที่จะติดต่อขอความช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะครับหรือแม้แต่ในกรณีระหว่างเดินทางจากหมู่บ้านไปโรงพยาบาลนะครับการขอคำแนะนำจากโรงพยาบาลถึงการดูแลผู้ป่วยในระหว่างขนส่งผู้ป่วยสัญญาณขาดหายจนทำให้เกิดความสูญเสียในกรณีต่อๆมานะครับสไลด์ต่อไปครับ ครับผมและนี่คือพื้นที่ในตำบลติดกันนะครับตำบลสบป้าดอำเภอแม่เมาะนะครับมีความเสถียรของสัญญาณตลอดเส้นทางครับ เพราะฉะนั้นนะครับดังนั้นเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในแต่ละพื้นที่อยากเรียนท่านประธานสภาผ่านไปยังผู้ชี้แจงโลกของเรานะครับประเทศของเราพัฒนาอย่างรวดเร็วแต่มิจฉาชีพครับก็มีการปรับตัวใช้ช่องโหว่ของสัญญาณนะครับในการกรรโชกทรัพย์หรือทำให้เสียทรัพย์กรณีนี้พี่น้องประชาชนกลับรู้สึกถูกทิ้งไว้ด้านหลังนะครับซึ่งต้องขอชมเชยว่าที่ผ่านมานะครับท่านทำได้ดีนะครับแต่อาจยังไม่ทั่วถึงและดีพออยากวิงวอนนะครับให้ทางกสทช. รีเช็คนะครับและให้ความสำคัญกับทุกพื้นที่นะครับและให้มีการตรวจสอบนะครับว่าการกระจายโครงข่ายโทรคมนาคมนั้นมีความทั่วถึงแม้ในพื้นที่ห่างไกลเพื่อเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงภายใต้กสทช.ที่มีหน้าที่กำกับดูแลครับขอบคุณครับ